สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยที่กำลังติดตามรับชมรับฟังช่อง Channel by การอยู่นะคะ มาแล้วมาแล้วสำหรับสินเชื่อของออมสินนะคะ ที่กู้ผ่าน MyMo เรียกว่าสินเชื่อ MyMo My Credit ค่ะ ให้รายละ หนึ่งหมื่น บาท ใครที่มี MyMo รีบรีบเข้าไปดูแล้วเพื่อจองสิทธิ์แล้วก็กดสมัครกันได้เลยทำอย่างไรบ้างอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ อย่างน้อยนะคะ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยก็ช่วยต่อลมหายใจได้อีกนิดนึงนะผ่อนสบายๆยาวๆเลยสองปีเลยนะคะอ่ะค่ะ ไปดูกันดีกว่าว่าต้องทำอย่างไร อื่นนะคะ เข้าไปที่แอปพลิเคชัน MyMo ค่ะ ใครที่มีแอปพลิเคชัน MyMo นะคะ เข้าไปเลย เข้าไปในตัวแอปนั่นแหละ เดี๋ยวก็จะเจอนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ขึ้นหน้า อ่า เขาเรียกว่าหน้าแรกของแอปพลิเคชันค่ะ กดเข้าไปตรงสินเชื่อนะคะ เข้า มันจะมีข้างล่างที่จะเป็นแท็บสินเชื่อ ตรงนี้นะคะ เป็นหน้าแรกที่เราเข้ามาในแอปพลิเคชัน MyMo ค่ะ ปกติแล้วเนี่ยเขาจะขึ้นเป็นแบนเนอร์ตรงนี้เลย นี่ชัดเจนเลยค่ะ เป็นรูปนี้เลยนะคะ สินเชื่อ MyMo My Credit กู้ง่าย หนึ่งหมื่น บาท กดรับสิทธิ์ กดรับสิทธิ์ได้เลยนะคะ ก็เนี่ยบางคนเขาไม่ขึ้นตรงนี้ไม่เป็นไรค่ะ เลื่อนลงมาก็จะเป็นนี่ตัวสินเชื่อนะคะ ซ้ายมือที่เขียนคำว่าสินเชื่อนะคะ กดเข้าไปได้เลย กดเข้ามาในตัวสินเชื่อนะคะ ก็จะมีให้เลือก สาม ตัวสินเชื่อ MyMo My Credit ค่ะ กู้ง่ายผ่อนสบาย ตัวที่สองเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แล้วก็ตัวที่สามเป็นสินเชื่อเคหะค่ะ อันนี้เลยก็นี่ถ้าเกิดเราคลิกเข้ามาในหน้าของสินเชื่อนะคะ กดอันแรกเลยสำหรับสินเชื่อ MyMo My Credit ค่ะ เข้ามาแล้วนี่สมัครสินเชื่อค่ะ เขาก็จะมีให้ทำตามขั้นตอนนะนะคะ แล้วก็อ่านรายละเอียดสินเชื่อ MyMo My Credit อันนี้คุ้นตากันบ้างไหมคะอ่าบางคนที่เคยกู้สินเชื่อฉุกเฉินเมื่อตอนที่ฉุกเฉินนะคะ เมื่อตอนอ่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า นั่นแหละ เขาก็ให้ทำแบบนี้เลยนะคะ สินเชื่อสินเชื่อกู้ภัยโควิดนะคะ ที่รายละ หนึ่งหมื่น บาทอะเนาะ ก็ทำแบบนี้เลย คุ้นไหม เพราะฉะนั้นง่ายค่ะ ไม่จำเป็นต้องไปที่สาขานะคะ นี่อ่านรายละเอียดก่อนกรณีลูกค้านะคะ ที่ทำการสมัครสินเชื่อผ่าน MyMo แล้วจะไม่สามารถขอปรับวงเงินสินเชื่อได้ อันนี้สำหรับใครที่เคยกู้สินเชื่อฉุกเฉินไป หนึ่งหมื่น บาทอะไรนั่นนะคะ กับสินเชื่อเหมือนธุรกิจหรืออะไรก็ตามก่อนหน้านี้ที่เขามีให้รายละ สามหมื่น บาท ตัวนี้จะไม่สามารถกู้ได้แล้วก็ไม่สามารถปรับวงเงินได้ สมมุติว่าคนที่เขาเคยยืมไป หนึ่งหมื่น นะคะ สินเชื่อโควิดตอนนั้น บางคนยังใช้ไม่หมดนะ อาจจะเหลืออยู่ สองพัน สามพัน อะไรเงี้ย เพราะว่าเดือนละ สี่ร้อย กว่าบาทเนาะ จะมาขอปรับวงเงินตรงนี้ไม่ได้นะคะอ่ะสำหรับใครที่ยังไม่เคยหรือว่าใครที่ใช้หมดไปแล้วนี่เมื่ออ่านหน้านี้เสร็จแล้วนะคะ ก็กดเข้าไปที่คำว่าสมัครเลยค่ะ ไปตรงสมัครแล้วก็จะเป็นหน้าสินเชื่อนะคะ ให้กรอกเลขหลังบัตรประชาชนค่ะ กรอกให้ถูกต้องนะคะ ค่อยๆกรอกเอ่อ เป็นเลขหลังบัตรนะ ถ้าบางคนขึ้นว่า เอ่อ error แล้วก็ เอ่อ ข้อมูลไม่ตรงเนี่ย เพราะอะไรรู้ไหม อ่า เพราะว่าตอนนี้เขาให้ยืนยันตัวตนได้ที่สาขานะคะ จะเป็นเหมือนกับว่าเราใช้งานแอปพลิเคชัน เอ่อ เกี่ยวกับ เอ่อ ของ MyMo เนี่ย ผ่าน เราจะกดถอนฝากชำระหรืออะไรเงี้ย ต่อไปเนี้ยเราต้องไปยืนยันตัวตนก่อน ครั้งแรกครั้งเดียวค่ะ เหมือนกับว่าเป็นระบบใหม่ที่เขาประกาศกันว่าประเทศไทยตอนนี้ต้องไปยืนยันตัวตนของแต่ละสาขา เพื่อนๆก็เอาบัตรประชาชนไปสแกนหน้าจอที่ที่สาขาก่อนหรือว่าที่ตู้ของธนาคารออมสินก่อนนะ ถ้าเกิดว่ามัน มันสมัครไม่ได้นะ จากนั้นก็กลับมาเพราะว่าข้อมูลเขาจะได้แบบล้างระบบข้อมูลใหม่ เพื่อนๆก็กลับมาสมัครได้นะคะ อันนี้แอดมินขออนุญาตไม่กรอกเนาะ เพราะว่า คราวที่แล้วเงินกู้ฉุกเฉินก็เผลอได้มา หนึ่งหมื่น บาท ด้วยความงงๆ ไม่มีอะไรยากค่ะ พอถึงตอนนี้กรอกเลขหลังบัตรเสร็จแล้วปั๊บเนี่ย กดถัดไป เขาก็จะให้เราอ่านรายละเอียด เอ่อ เช่นข้อมูลที่อยู่อะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาให้แล้วก็เช็คว่าตรงหรือไม่ตรง จากนั้นก็กดขอสินเชื่อ ขั้นตอนที่ผ่านไปก็แค่นี้เองค่ะ จากนั้นก็รอการ เอ่อ ติดต่อกลับจากทางธนาคารออมสินนะคะ เขาก็จะไม่ได้ติดต่อเป็นเจ้าหน้าที่ติดต่อมานะ เขาจะเป็นอีเมลหรือว่าเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นข้อความอะค่ะ เอส เอ็ม เอส หรือว่าอีเมล หรือว่าในนี้แหละ ในแอปนี่แหละ ก็จะกดให้เราทำสัญญา แล้วก็ทำสัญญาผ่านอิเล็กทรอนิกส์ไปเลย ง่าย ง่ายๆ เงินก็จะเข้าบัญชีทันที หนึ่งหมื่น บาท เราก็จะหักผ่านบัญชีทันที ถ้าเกิดมีการชำระเข้ามาอะไรเงี้ย มันก็ง่ายๆ แล้วก็ดอกเบี้ยก็ไม่ได้เยอะด้วยเนาะ ก็ ก็ถือว่าตอนนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีค่ะ ยังไงก็ลอง ลองดูกันก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็อธิบายเท่านี้แล้วกัน ส่วนใครมีคำถามมีอะไรอยากจะ ให้แอดมินตอบเนี่ย ใต้คอมเมนต์แล้วกันเนาะ เดี๋ยวแอดมินจะตอบให้ ออมสินเข้ามาทีเขาก็ ได้ใจอะ <laughs> บางทีก็โดน โดนบ่นว่ายาก พอบทจะง่ายก็ง่าย อะ ใครทำได้ก็ได้ไม่ได้หรือยังไงใครได้แล้ว หรือ อ่า ยังรออะไรอยู่เนี่ย ก็ลองมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆใน ช่องของเราเนี่ยได้กลับไปอ่านคอมเมนต์ว่าทำอย่างไร บางคนผ่าน บางคนไม่ผ่าน ต้องทำอย่างไร อะไรยังไงเนาะ จะได้ช่วยๆกันค่ะ สำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะ เรา <laughs> เราได้รัฐบาลชุดใหม่แล้วก็ หวังว่าทิศทางน่าจะดีขึ้นเนาะ เปลี่ยนเพื่อสิ่งที่ดีกว่า มันก็หลายปีละ แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนกันบ้าง แล้วก็มาดูแล้วกันว่าทิศทางเศรษฐกิจจะไปในรูปแบบไหน แล้วก็ เอ่อ ทางด้านเงินกู้เนี่ยจะมาสะพัด หรือว่าจะมีอะไรเข้ามาเสริมให้สภาพคล่องของเราดีขึ้นไหม เดี๋ยวเราก็รอดูแล้วถ้ามีอะไรดีๆเกี่ยวกับเงินกู้เนี่ย เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะ ฝากช่องอีการรีวิวด้วย เดี๋ยวจะมีรีวิวให้ดูด้วยนะคะ เกี่ยวกับนี่แหละ แล้วก็ อ่า ฝากทางเพจด้วยชื่อเดียวกัน อีการรีวิวเนี่ยแหละ แล้วก็ใครมีปัญหากฎหมายก็พระคธรรม ห้าสี่ นะคะ เป็นเพจก็เข้าไปสอบถามได้ เดี๋ยวจะมีพี่ๆทีมทนายตอบให้นะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ตาโก้สตูดิโอโปรดักชั่น